กูเขียนบทไม่เก่งไง ก็เลยคิดว่าเขียนมาก็คงไม่น่าสนใจเท่าพี่ใจอะไรเงี้ย
ทำไมอ่ะ กูว่าชีวิตมึงมีเรื่องน่าสนใจเยอะนะ ที่มึงเคยเล่ากูฟังไงว่า แม่มึงบอกว่ามึงหน้าเหมือนหยงเจี้ยนอ่ะมึงเลยอยากเป็นนักแสดง ตอนมึงเล่ากูฟังอ่ะกูว่าสนุกนะ หรือว่า ความรู้สึกของน้องชายที่มีพี่ชายที่แม่งโคตรเก่งเลยกูว่ามุมนี้ก็น่าสนใจ ให้ตัวละครเป็นคนขี้เก๊ก แบบอยากได้ความสนใจ ต้องการความใส่ใจอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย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  หลอกด่ากูเหรอ
ไม่แต่ว่ามันก็อดทนตั้งใจแล้วก็ไม่ย่อท้อไง เรื่องแม่มึงที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ดีนะ ที่ขายหมี่ฮกเกี้ยนเลี้ยงลูกชายสองคนมาด้วยตัวเองอะ กูว่าโคตรเก่งเลย หรือว่า เรื่องอาชีพไกด์ของโก้มึงไหม กูว่าแม่งมีอะไรเยอะนะ ที่แบบต้องไปเจอคนเยอะๆต้องไปสถานที่ต่างๆกูว่าเขามีเรื่องเล่าเยอะเลย มึงลองไปสัมภาษณ์ดูดิกูว่าได้ละครหลายเรื่องนะ เออหรือว่าเรื่องตู้ตี้ไหมหมาที่แบบห่วงเจ้าของมากๆแบบใครเข้าใกล้ก็เห่าอะไรเงี้ย ทำไมอะ
คือ